โอเคครับผมก็วันนี้ก็อยู่ช่อง Demon Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับสอนเอ่อการเล่นกิจกรรมใหม่นะครับจะได้รับชุดนี่ครับ Attack All Round นะครับ แบบฟรีๆนะครับ ยกเซิร์ฟไปเลยนะฮะ วิธีทำให้เร็วเร็วเร็ว วิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ตามผมมาครับ กดไปที่โหมดโหมดทั่วไปไปคนเดียวนะครับ กดเริ่มเกมนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะสอน ผมจะสอนวิธีที่เร็วที่สุดนะฮะ ก็ ไปหาวิธีกันเอาเลยนะครับ บางคนก็อาจอาจจะเล่นบ้างแต่ผมว่าผม บางคนอาจจะชอบเล่นไง แต่ผมขี้ผมขี้เกียจเล่นครับวันนี้คือ ผมไม่ได้เล่น Free Fire มานานมากอะนอกจากจะมีมีกิจกรรมนานๆทีครับผมจะกดนะนอกจากจากจะมีเพื่อนชวนเล่น เล่นจริงๆอะนะ ส่วนมากผมก็จะไปเล่น อาร์ วี มากกว่าครับ ส่วนมากก็ทำคลิปลง TikTok นะก็เล่นไปชิวๆครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับผม ก็นี่ครับก็มาในโหมดทั่วไปนะฮะ ทำตามผมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยก ยกเซิร์ฟวิธีนี้ทำได้แน่นอนครับ โหรวมห้าปีพอดีเป๊ะเลยเฮีย นี่กูเล่นมาห้าปีนะเปลี่ยนเฮียเปลี่ยนรหัสมากี่ปีแล้ว เปลี่ยนผมเอาเอาเอาง่ายๆนะครับ สองปีเปลี่ยนครั้งอะแล้วผมแม่งเยอะมากจริงๆอะถ้าไปเทียบกับผู้เล่นธรรมดานะผม ผมเปลี่ยนเยอะมากจริงๆรหัส ทุ่มสิบสองไอ้สัส วันนี้กูนอนดึกไอ้เหี้ยกูบอกเลยวันเสาร์ เสาร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยบอกเลยไอ้เหี้ยสุดในรุ่น สุดในรุ่นครับท่านผู้ชม ไป
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มาแล้วก็ เอ่อไปลงที่นะครับ ไปหาที่โดดดีๆเลยครับไปหาที่แบบ คือลงแล้วโดดได้เลยครับนี่ครับผมจะลงนี่ครับปล่องนะฮะ ตรงเรื่อยเลยนะฮะ เราเราไม่ต้องเก็บปืนยิงกันนะฮะ ทีนี้ง่ายสุดไม่ต้องวิ่งหาคนนะครับ ไปที่ปล่องไฟนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นหน้านี้แต่ถ้าคนที่อยากเล่นก็แล้วแต่คุณเลยครับไปหาวิธีไหนก็ตามแต่ครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้เอาเลยนะฮะ ก็นี่ครับเราก็โดดลงไปครับ ให้มันบั๊กตรงนี้ก่อนนะปุ๊บเราก็เดินลงไปเลย ก็จะแบะออกมานะฮะ ไปครับแล้วก็กดออกไปเลยครับ กลายเป็นว่าผมตายคนแรกของแมปครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ โอ้โหนี่นี่ขนาดผมโดดโดดมาผมคิดว่าผมตายคนแรกครับมีคนตายก่อนตายก่อนผมอีกเหรอ สองนาทีครับคือคลิปนี้สั้นๆครับ มันก็จะ ได้มาแล้วนะครับโอ้โหผมผมทำวิธีนี้สสสามครั้งนะครับคือครั้งคือครั้งแรกผมกดเล่นครับนี่ครับก็ได้มาเลยแล้วก็สนใจครับ ยอดไปเลยโอ้โหโคตรเท่ครับดูครับแชมเปี้ยนโอ้โห ก็คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ